รู้ไหมว่าผู้หญิงที่ปรนเปรอตัวเองเก่งนะ พอมีแฟนผู้ชายก็จะปรนเปรอดูแลเราอย่างดีแบบสุดๆ และการที่ผู้ชายดูแลเราเก่ง มันไม่ได้เกี่ยวกับโปรไฟล์ฐานะหรือหน้าที่การงานของเขาเลย แต่มันคือเงาสะท้อนจากใจของเราที่ส่งออกไปให้เขาต่างหาก ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราทำกับตัวเองยังไง ถ้าเราปรนเปรอตัวเองเก่งแบบขั้นสุดนะ ไม่ว่าผู้ชายคนไหนหรือฐานะไหนเข้ามา เขาก็จะปรนเปรอเราดูแลเราอย่างดี แบบ Exclusive Only เปิดปิดประตูรถให้ทุกครั้ง เลื่อนเก้าอี้ให้นั่งตลอด ตักอาหารให้เราก่อน เขาจะเป็นสุภาพบุรุษสุดๆกับเรา และเวลาพาเราไปเดทนะจ๊ะ เขาก็จะพาไปแต่ร้านดีๆ มันไม่ใช่ว่าเรากินข้าวข้างทางไม่ได้ แต่เขาให้เกียรติเราเหมือนที่เราให้เกียรติตัวเองไงจ๊ะ ดังนั้นถ้าเราอยากได้ผู้ดีๆ ดูแล take care เก่ง ปรนเปรอเราดุจเจ้าหญิง มันไม่ใช่การออกไปตามหาหรือตามล่าผู้ชายโปรไฟล์ดีๆเท่านั้นนะจ๊ะ แต่มันคือการที่เราทำตัวเราให้เป็นคนแบบนั้นให้ได้ก่อน เมื่อเราเป็นแล้ว เราจะไปสะท้อนใจของคนที่เข้ามาหาเรา และไม่ว่าใครจะเข้ามาหาเรา เขาก็จะทำแบบเดียวกับที่เราทำให้กับตัวเอง เลิศปะล่ะ เทคนิคนี้ไม่ใช่เฉพาะคนโสดเท่านั้นนะจ๊ะ แต่คนมีคู่ก็ทำได้จ้ะ เริ่มเลย เริ่มปรนเปรอตัวเองได้เลย เมื่อเราเป็นคนแบบนั้นแล้ว สามีของเราก็จะเริ่มทำแบบนั้นกับเราเช่นกัน เพราะเราคู่ควรกับรักดีๆเสมอค่ะ